อาลัยรักต่ายสายธารสุดเศร้าสูญเสียคุณแม่ด้วยโรคมะเร็งตับอ่อน ได้ทำการรักษาตัวคุณแม่ทองสุขในโรงพยาบาลมาสักพักแล้วสำหรับคุณแม่ของอดีตนักแสดงสาวยุค 90 อย่างสาวต่ายสายธารนิยมการที่ก่อนหน้านี้หลายๆคนคงทราบข่าวว่าคุณแม่ของเธอนั้นได้ป่วยหนักเป็นโรคมะเร็งตับอ่อนระยะสุดท้ายโอกาสที่จะกลับบ้านได้คือ 0% ซึ่งถือเป็นเรื่องที่บีบหัวใจเธอที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้โดยล่าสุดทางด้านสาวต่ายสายธารได้รุดเยี่ยมคุณแม่ที่จังหวัดเชียงใหม่แต่ไม่ทันได้แค่ดูใจในวาระสุดท้ายของคุณแม่ก่อนจากไปผ่านวิดีโอคอลโดยเมื่อเจ้าตัวเดินทางถึงโรงพยาบาลเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมาสาวต่ายสายธารนั้นก็ได้พูดคุยกับคุณแม่ผ่านวิดีโอคอลว่าถึงแล้วนะแม่แล้วคุณแม่ก็หลับไปเลยล่าสุดเธอได้โพสต์ภาพไว้อาลัยคุณแม่พร้อมกับลูกสาวว่าเหลือกันสองคนแม่ลูกละทีนี้สิ่งที่แม่ฝากไว้ให้เราคือความอดทนเข้มแข็งและกตัญญูสำหรับกำหนดการสวดพระอภิธรรมคุณแม่ทองสุขนิยมการมารดาของต่ายสายธารนิยมการณวัดดาวดึงส์ตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ศาลาอนุสรณ์วิเชียรปัญญาศรัทธาสามัคคีวันพุธที่ 22 กันยายน 2564 สวดพระอภิธรรมเวลา 19 นาฬิกาวันพฤหัสบดีที่ 23 กันยายน 2564 สวดพระอภิธรรมเวลา 19 นาฬิกาประชุมเพลิงในวันศุกร์ที่ 24 กันยายน เวลา 13 นาฬิกาและเนื่องจากสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้มีข้อจำกัดในการจัดงานดังนั้นเพื่อให้เป็นไปตามแผนการควบคุมโรคระบาดจึงมีความจำเป็นต้องลดทอนรายละเอียดบางอย่างในการจัดงานกราบขออภัยที่ไม่ได้แจ้งข่าวด้วยตนเองยังไงทีมข่าวบันเทิงดาราเดลี่ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณแม่คุณต่ายสายธารอีกครั้ง
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ